ครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่แล้วเราก็ได้ว่าอะไรครับว่าอย่างนี้ครับ y 2ลบ y 2เท่ากับนะครับ y 2เท่ากับ y 0นะครับอันนี้คือก็คือของเดิมก็คือเป็น c 0นั่นเองนะครับ แล้วก็ บวกกับ c 1นะครับก็คือค่านี้ครับ y 1ลบ y 0ส่วน x 1ลบ x 0นะครับ แล้วก็คูณด้วย x 2ลบ x 0นะครับ แล้วก็บวกกับ c 2นะครับ แล้วก็ x 2ลบ x 0 x 2ลบ x 1นะครับ อันนี้คือจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็ย้ายข้างครับเอาอันนี้และอันนี้นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ผมขอทำง่ายๆแล้วกันนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายลบนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายลบนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ นำ x 2ลบ x 1นะครับไปหารทั้งสองด้านนะครับหารทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้ครับเป็น y 2ลบ y 0ส่วน x 2ลบ x 1นะครับ ลบกับ ของเดิมตรงนี้นะครับ y 1ลบ y 0ส่วน x 1ลบ x 0นี่ของเดิม นะครับ แล้วก็ ก้อนนี้นะครับ เท่ากับเท่านี้ครับ ก็คือเราพูดง่ายคือเราย้ายนี้ลงไปนั่นเองครับย้ายก้อนนี้ลงไปนะครับไปหารอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ลืมเขียนอันนี้ครับต้องเขียน x 1เลยนะครับ ครับต่อนะครับ มาพิจารณาตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้นะครับ x 2ลบ x 0นะครับ อันนี้ครับจะมีค่าเท่ากับ x 2ลบ x 1นะครับ แล้วก็บวกด้วยนี่ครับบวกด้วย x 1ลบ x 0นะครับ คือเนื่องจากว่า x 1นะครับมันอยู่ระหว่าง x 2กับ x 0ไงครับก็เลยเขียนอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นะครับ ก็จริงๆแล้วเดี๋ยวขอเขียน ส่วนแยกดีกว่านะครับ ส่วนด้วย x 2ลบ x 1 x 2ลบ x 1นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณโซนนี้นะครับ แยกมาเป็นอันนี้นะครับ ก็อันนี้ตัดกันนะครับได้1นะครับ1เข้าไปคูณกับ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ไปคูณกับส่วนนี้นะครับ ครับก็ลองคูณเข้าไปดูนะครับ คูณเข้าไปนะครับ เดี๋ยวใช้สี แดงแล้วกันนะครับ ทั้งหมดเลยอันนี้นะครับ คูณกันได้อะไรครับก็จะได้ เป็น y 1ลบ y 0ส่วน อันนี้ครับ นี่คือ1คูณเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนนี้คูณกับตรงนี้บ้างนะครับ ก็จะได้เป็น ลบกับ เขียนลบหน้าเลยนะครับ ตัดกันนะครับตรงนี้นะครับ ตัดกันนะครับ ก็จะได้เป็น y 1ลบ y 0ส่วน x 2ลบ x 1นะครับ แล้วเราก็ คิดต่อนะครับจากสเต็ปเมื่อกี้นะครับ ดึงตรงนี้ลงมาเลยนะครับก็เป็น x 2ลบ y เอ้ยโทษที y 2ลบ y 0ส่วน x 2ลบ x 1นะครับ ก็ นำอันนี้ครับไปลบออกจากอันนี้นะครับ ก็จะได้เป็น y 2ลบ y 1นะครับ ส่วน x 2ลบ นะครับไม่พอนะครับ เขียนใหม่นะครับ เอา ก้อนนี้นะครับไปลบออกจากตรงนี้นะครับก็จะได้เป็น y 2ลบ y 1นะครับ ส่วน x 2ลบ x 1นะครับ แล้วก็ ลบด้วย y 1ลบ y 0นะครับ ส่วน x 1ลบ x 0นะครับ ก็สวยงามนะครับ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1นะครับ แล้วก็ y 1ลบ y 0ส่วน x 1ลบ x 0นะครับ อันนี้ก็จะ เท่ากับ c2 นะฮะคูณกับ x 2ลบ x 0นะครับ ก็นำ x 2ลบ x 0หารทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบเป็นค่า c 2นะครับ ก็เขียนใหม่นะครับ เขียนอีกด้านเหมือนกันครับว่า c 2นะครับเท่ากับ y 2ลบ y 1นะครับส่วน x 2ลบ x 1นะครับ ลบด้วยนะ y 1ลบ y 0ส่วน x 1ลบ x 0นะครับทั้งหมดเลยนะครับ หารด้วย x 2ลบ x 0นะครับอันนี้ก็คือเป็นค่า c 2นะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็เป็น ตัวเลขนะเป็นตัวคงที่นะครับเพราะ c 2ก็เป็นเลขตัวหนึ่งนะครับ เรารู้ c 0นะครับได้แล้วนะครับว่า c 0เนี่ยเท่ากับ y 0นะครับ เรารู้ c 1นะครับว่า c 1นะครับ ก็เท่ากับ y 1ลบ y 0นะฮะส่วน x 1ลบ x 0นะครับ รู้ c 2แล้วนะครับแต่แล้วเราก็สามารถที่จะหาค่าของ y ใดๆนะครับ หรือว่า fx ได้นะครับ แล้วก็ใส่ไปในสูตรนี้ถูกไหมว่า c 0อันนี้รู้แล้วนะครับ แล้วก็เท่ากับ c 1นะครับ คูณกับ x 1ลบ x 0นะครับ อันนี้ก็รู้แล้วนะครับโทษทีไม่ x 1นะครับ x ธรรมดานะครับ x ลบ x 0นะครับ รู้แล้วนะครับ แล้วก็บวกกับ c 2นะครับ ตรงนี้นะครับเลขตัวหนึ่งนะครับ คูณกับอันนี้ก็รู้แล้วเหมือนกันนะฮะ c 2คูณกับ x ลบ x 1นะครับ x ลบ x 0นะครับ รู้แล้วนะครับ อันก็ให้ค่า x มานะ ก็สามารถหาค่า y ได้นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะ ลองกับตัวอย่างที่ให้ไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่า เราเก็บค่านี้มาแล้วครับ x 0 x 1 x 2นะครับ แล้วก็มีค่า y 0 1 y 2นะครับ อยากจะหาค่า fx นะที่ยังไม่เคยเก็บค่ามาก่อนนะครับ